สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเข้ามาเข้ามาในกล้องหน่อย ทุกคนเข้ามาในกล้องเราหน่อยเร็ว เราจะถ่ายปก
ไปเกือบโมงคนในโซนเล็ก
โอเคครับ
หายไปไหน
แล้วพี่ดูก่อน เออ ก็ ก็อยู่นั่นแหละเดี๋ยวพี่จะไปหา ถ้า ถ้า ถ้ามันอันนี้เดี๋ยวพี่จะไปหานะ
โอเคค่ะ เจอกันนะคะ
เดินทางปลอดภัยอีหลาคำแพง
หนูคืออะไรเนี่ย
เอา
บ๊ายบายค่ะ
จริงเหรออยู่ใส่บ้านนี่บ้านนี่อยู่ข้างซีเครีสอร์ท เอาบ้านอยู่นี่เหรออย่าไปกินขนมจีน
ส่วน
พี่ขนมจีน
เอาบ้านบ้านไม่รีบอก
พี่นาจะกลับตอนไหน พี่พี่นาจะกลับไหนเนี่ย
กลับบ้านแพงครับพักอยู่บ้านแพงครับกลับใจกลับหอบอกผมไม่นานนะก็แป๊บนึง
เป็นยัง
สีเสื้อโซฟาแล้วกับนาแบบกันสุด
โอ๊ย
ไปได้จริงไหม
ไปได้ไปได้น้องเป็นคนชัยภูมิโอเค
พวกพี่ไม่ได้ตามตัว
น้องหรือไอ้ล่ะ
อยู่ค่าย
ไอ้ล่ะ
ชอบเป็นยิบ
แปด ยี่สิบแปดใช่ไหม
ศิลปินใหม่ครับคุณพี่
กองหา
ที่ที่พี
อยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ยให้ให้ไปแถววะนี่
ไปอยู่โซน location แต่ใช่โอเคครับ
สบายใจมากวันนี้คุณพ่อกานต์ชัยพูดแล้วครับ ว่าว่า
คือส้มเปล่า
พูดให้สบายใจไงมาอยู่กับพ่อไง
มาอยู่กับพ่อต้อง
วันนี้นะคะเราอยู่กับ
บอกได้เลยว่า ปัง
เพิ่มมาอย่างก่อน
ปัง ปังแน่นอน
ปังแน่นอน
ไม่ปังไม่มานะ
ก็เป็น
เออ ไม่ปังไม่มา
รอติดตามใช่ไหม
รอติดตาม รอติดตาม รอติดตาม
รอติดตามครับเอาเดี๋ยวผมก็จะกลับห้องแล้วครับพ่อ
เออโอเค โอเค
เจอกันใหม่ พี่นัท
ใครอยู่ห้อง
พ่อวัด
ใครอยู่ห้อง
จัดการนะคะ
เอาก็อยู่คนเดียวไงจะไปนอนด้วยเหรอ
ไม่ไม่กล้าไปหรอกกลัวอนาคอนด้า
ไปไหน
ค่าซีเคไปขึ้นบ้านใหม่ที่มังกรอะไร
เขาเห็ดให้กินบอเดี๋ยวนี้
ยินนะ
กินนั่นมันเซียวไม่กินนั่นนู่นเสื้อผู้ใส่
ผู้ใดก่อพ่อวัดอันผู้ใดก่อ
อีกปาก
เอาขึ้นบ้านใหม่แกเหรอ เอาถ้ามีเนกินนะพ่อวัดไปก็ต้องดูก่อนสวัสดีครับ
เดี๋ยวก็จะทำช่อง ยูทูบ ให้น้องจะได้เราจะได้ถ่ายคลิป
ทำเลยทำเลยรวด
โอ้เคยเห็นพี่แกอยู่ เคยเห็นพี่แกอยู่ตอนเอาก็อยู่บนเวทีอีสานนครศรีไม่ใช่เหรอ
ที่ไหน
เอาพวกหลาไทย
พี่กำลังขึ้นบ้านใหม่
โมแมนมาเช่าเช่าหอใหม่แล้วก็เดี๋ยวพวกพี่จะเลี้ยง
เลี้ยงเชิญนะครับน้องมา
ทำอะไรนะขนมจีนน้ำยา
ฝากตัวน้ำเด้อ
ครับฝากตัวน้ำด้วยแม่
โอ้ย
แม่เต็งหนาขับไปตะลัวเนาะแต่แบบ
ฝากกับน้องได้เลย เนี่ยของแท้เนี่ยคุณเนี่ยของแท้เนี่ย
โอ้ย เฟซบุ๊กอะไรครับ เดี๋ยวให้แม่แม่ๆไปติดตาม
ทีปกรณ์ครับที่ดับเบิลดีโชว์เลยบอก
โควิดโชว์เลยโควิด
โชว์เลยก็ได้ครับ โชว์เลยก็ได้ โชว์ เฟซบุ๊ก
ฝากเนื้อฝาก
ฝากเนื้อฝากตัวพอนะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพร้อมกันเลย
ฝากแต่เนื้อก็ได้นะ อย่าฝากตัว ได้พี่ได้ได้ได้ โอเคครับแม่แม่แคปเลยนะ
ไปใส่น้องอา
ไปพูดคุยกับพี่ๆเขาหน่อยนะ
น้องอาไปไหน
เห็นบ่ชื่อว่าอะไรอ่านอ่านอ่านให้คุณแม่ฟังก็ได้
มาดูหน่อย
โกวิดภาษาอังกฤษครับ G O W I
มาทีมาดูหน่อย
เยี่ยมเดี๋ยวให้แม่แม่ไปติดตามให้ครับ
ตามด้วยแคปเอาแคปเอา
ทุกคนอย่าเพิ่งกลับนะ ทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งกลับนะฮักเพลงจะแจกคนละร้อยเอามาเลย เอาเอามาแบบพูละร้อยหยอก
ห้าสิบบาท เออโอ้ยไอ้ไอ้ผู้เอ้ยผู้ใดอยากกินข้าวกับบอกน้องโลจ้า
กินด้วยใส่อาจจะไปกินน้ำ
ไม่ได้
บักลายหิ้วเข่าค่ะ
เออนั่นอยู่ไรยิ้วเขาครับระบาด
บักลายขึ้นมาได้ไอโฟนโปรแม็กไหม
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่รักน้าติงด้วยนะครับ iPhone สิบหก Pro Max นะครับ ขอบคุณนะครับ
หมานคืออย่าง
เอา
ใจน้ำ
อุ้ยมัน
พายหลานนั่นเอง
คือมวนแท้พวกเขาคือมวนแท้
โอ้ยมวนคัก
ละสาวน้อยแล้วเพื่อนโชว์คือมวนแท้
มือนี่มวนหลาย
เป็นประวัติศาสตร์ของสาวหน่อยลำเพลินโชว์
อุ้ยประวัติศาสตร์มาก
คุณพ่อ
คุณแม่
ต้องอย่างนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์
ไทยผิดกล้องแล้วเย้เราจะสู้ไปด้วยกันไหมนี่
แค่นิวเจนรุ่นแรกด้วยนี่เดี๋ยวมีมา
ถือกล้องเต็มเลยบาทนี่มวนแล้ว
โอ้ยไทยกล้องไหนนะเฮา
ว่า สิเป็นอิเล็กตอนอิเล็กตันเนี่ยมา
เอ้ย
สาวน้อยลำเพลินโชว์มันต้องอย่างนี้
เย้
ต้องถ่ายอย่างนี้ให้เห็นทุกวันนะ
เออ
ให้เห็นทุกวันนะสุดยอดสุดยอดเออปังปังทุกคนครับ
อันแต่ไทยไทยนี่แต่ว่ามันสิลงได้บ่เน็ตนี่นะ
รายงานตัวเลยครับ
ไทยไปจะไปหาหมออัพอีก
ไม่อยากไม่อยากอย่าเพิ่ง
ไม่อะไร
เราสองคนนี้เลยรอติดตามครับรอติดตาม เตรียมเตรียมตัวพักกันยิ้มหวานในหน้าจอโลดเตรียมตัวรอวันปิดวง
ยิ้มหวานหน้าเวทีด้วย
รอวันปิดวงแบบมาคุยมา
พี่วัดบอกว่าพี่วัดจะเลี้ยงหมูกระทะค่ะ วันนี้เลยค่ะ
อย่าพึ่ง
วันหลังได้ไหมเอาวันนี้
อย่าพึ่ง มาคุยวันนี้แบบว่า
เอาวันหลังเลยร่วมกินแต่ตามเบ้นตาม
ผมไม่นอนรีสอร์ท
ได้เดี๋ยววันหลัง
อย่าพลาดครับวันนี้ อย่าพลาดนะครับ
แบบว่าพอเบิ่งทีมผู้บริหารแล้วก็แบบว่าพ่อพ่อแม่แบบต้องมันต้องเป๊ะกว่าปีที่แล้วมากๆหมายถึงว่าอะไรมันต้องดีขึ้น
ต้องดีขึ้นไป ปีที่แล้วก็ดีอยู่แล้วปีนี้ก็จะดีขึ้นอีกนะครับ
ดีแล้ว
ปีนี้น้องมานะจะมาอยู่ปีแรกด้วยอ่ามาอยู่เป็นทางการเลย
แล้วก็อยู่กับน้องข้าวแพงอีกแปดปี
อยู่ไปจนถึง นุ่นแหละน้องมานะน่ะอยู่จนจะว่าเข้าหูน่ะ
อ่าคลิปนี้คลิปนี้เป็นหลักฐานนะคะ หลักฐานหลักฐานคลิปนี้เป็นหลักฐาน
ฮะ ฉันจะอยู่เป็นคอนวอย ฉันจะเป็นศิลปินอีกปีนึงแล้วฉันก็จะไปเป็นคอนวอย
อันที่จริงไอ้เป็นคนไว้ก็คือเด้
เออก็จะไปเป็นคอนวอยหลักสิบมาเสียหยาข้าง นี่เพราะว่าปีหน้าศิลปินดาวรุ่งน่าจะหลายเพราะว่าซุ้มเก่าๆเนี่ยไปเสียหยามันเบิด เก่าๆไปเสียหยา ก่อนกลับวันนี้นะครับเว่าน้องหัวมวลกับเด้อแม่เด้อเว่าผิดคำใดก็ขอโทษขออภัยอีเมให้ถือว่าเป็นการแสดงเนาะเออสร้างเพิ่มสุขให้กับอีพออีเมเด้อพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจ เย้ บอกไป
ตอนนี้มีแล้วสองร้อย
สองร้อย
เอาตอนนี้เรานัดแค่ new gen เรายังไม่ได้นัดแดนเซอร์
กล้องหน้า
เออ
เอา ถ่ายกล้องหน้าแล้วไง
ได้ครับ
เนียนครับแดนเซอร์ทักมาได้เลยนะครับทัก
ทักมาเลยค่ะ
เฟซบุ๊กน้องฮักเพลงหรือน้องมานะก็ได้หรือว่าศิลปินสาวน้อยลำเพลิน
ทักมาเลย
ใช่ทักมาหาอีหลาก็ได้
โชว์
แดนเซอร์
หนูตอบ
เราแบบ
บอกไปเลยนะครับ
เราแบบ
ไม่มี
มาร่วมแบบวันที่ว่างๆแล้วก็มาเต้นอย่างเงี้ย
ไม่มีงานยก ไม่มีงานยกแดนเซอร์มาเลยรับสมัครนะครับแล้วก็ผู้ที่
เต้นได้ไม่ได้ค่อยมาว่ากันหน้างานนะครับเดี๋ยวมาออดิชั่นเอานะเราเราไม่มีออดิชั่นนะครับ
แอน ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวครูมาปูพื้นฐานให้อีกรอบ
เออ
เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับแม่แม่ขอตัว
เอาเสียไข่บอแทนนี่เลย
กลับห้อง ก่อนนะครับขอให้
ถ่ายคลิปเดียวกันเด้อ
เซต A
แม่แม่นอนหลับฝันดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่
ได้เงินเยอะกว่าเซต บีซี
นะครับจุ๊บๆครับเปิดตัวน้องมานะเป็นทางการครับ
บ๊ายบายค่ะ
ใช่
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณคือการอะไรแต่ละ
เซต A เซต A ได้เยอะกว่าเซต บี ซี
เราจะทำงานไม่เหนื่อย